นี่นะครับ หน้าโรงพักหาดใหญ่ ณ ตอนนี้ครับ จะอยู่ปริมาณนี้อยู่ นี่รถของประชาชนขึ้นมาจอดบนสะพานเต็มหมดแล้วครับ ดูรถของการไขว่คว้า หน้าโรงพักหาดใหญ่ครับ นี่ครับ หน้าโรงพักหาดใหญ่ การไขว่คว้าก็ยังไม่หยุดครับ <laughs> สวัสดีครับ
ขึ้นได้เลยไหม
ฮะ รถจะขึ้นแต่วางดวงนัวเลย ณ วินาทีนี้ครับ แต่คนกำลังตกมาแล้วนะครับ นี่หน้าโรงพักหาดใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังมา นี่ครับ หน้าโรงพักหาดใหญ่จะอยู่ปริมาณนี้
อย่าไป อย่าไป
ครับ ได้ ได้ ครับผม ตัดสวิตช์ไว้เลยครับ